ตำนานเกจิอาจารย์ลุ่มน้ำทะเลสาบ ขอกราบรูปปั้นองค์ปฏิมา อาจารย์เที่ยง นิจโจช่วยคุ้มเกศา เมืองสงขลา วัดวาบ้านแหลมบ่อทอ ตั้งอยู่ตำบลเกาะใหญ่ที่ใกล้ทะเล เกาะแห่งนี้ล้วนมีเรื่องเล่าตำนาน บ้านแหลมบ่อทอที่มีมาอย่างช้านาน จนรุ่นลูกหลาน ชาวบ้านนับถือเรื่อยมา เป็นอาจารย์ที่มีวิชาและวาจาสิทธิ์ ทั่วสารทิศมีศิษย์ที่ยังนับถือ บารมีไปไกลใครๆ เลื่องลือ เพราะท่านยึดถือหลักธรรมในศาสนา จิตตั้งอยู่ในความเพียรที่ท่านเรียนมา ดุจดังเทวาคุ้มครองให้เราปลอดภัย ทั่วแคว้นแดนนี้บารมีแผ่กว้างออกไป เราชาวไทยเชื่อในพระธรรมคำสอน วัดแหลมบ่อทอนั้นมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ใสบริสุทธิ์ดุจดังน้ำจากสวรรค์ เคยเป็นบ่อน้ำเล็กๆ ที่ในหมู่บ้าน แต่มีตำนานกล่าวขานกันมามากมาย ทรงเป็นน้ำพุทธราชาภิเษก ทั่วทั้งประเทศนั้นเป็นน้ำพุทธมนต์ เลื่อมใสศรัทธากันมาชั่วอายุคน จะสำเร็จผลทุกคนที่มาบูชา